ครับกลับเข้าสู่รายการข่าวอีสานวันนี้ครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับสิพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดหนองคายครับเดี๋ยวมีการเดินหน้าแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาครับ จังหวัดหนองคายครับจัดประชุมเชิงปฏิบัติการคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์จังหวัดหนองคายเพื่อให้คณะกรรมการสามารถปฏิบัติหน้าที่เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาของจังหวัดครับ ที่โรงแรม ขออภัยครับที่โรงแรมรอยัลนาคาราเนาะครับ และคอนเวนเซชันเซ็นเตอร์นะครับหนองคายอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายนายสมภพสมิตสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีประชุมเชิงปฏิบัติการคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ โดยจังหวัดหนองคายนะครับพร้อมมอบเกียรติบัตรให้กับหน่วยงานที่ดำเนินการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์ระดับพื้นที่อำเภอและระดับพื้นที่ตำบลในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดหนองคายได้ดำเนินการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลายเป็นศูนย์จังหวัดหนองคายได้ลำดับที่หนึ่งของภาคและได้ลำดับที่หกของประเทศครับ
ครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้คณะกรรมการสามารถปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาของจังหวัดหนองคายนะครับเพื่อเป็นการประสานงานส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดคณะกรรมการในระดับพื้นที่อำเภอหรือตำบลครับและก็เพื่อเป็นการบูรณาการข้อมูลการค้นหาเพื่อเป็นการซอยเหลือดูแลและส่งต่อผ่านระบบสารสนเทศ Thailand Zero Dropout ของเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาเข้าสู่ระบบการศึกษาในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้สอดคล้องกับศักยภาพผู้เข้าร่วมการประชุมเทื่อนี้กับประกอบไปด้วยคณะกรรมการระดับจังหวัดคณะกรรมการระดับอำเภอและคณะกรรมการระดับตำบลรวมทั้งสิ้นจำนวนสองร้อยสิบคนครับ